ครับสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านเหมือนกับผมนะ TM Gamer นั่นเอง วันนี้ผมก็อยู่ในเกม Roblox ใน map Blox Peach ปิดเพลง อยู่ใน map Blox Peach นั่นเองนะผมหรือ Blox Fruits นั่นเอง แต่ถนัดเรียก Blox Peach ก็ Blox Peach แล้วกันนะครับ วันนี้ก็ จะมาพาทัวร์อัปเดต 11 นะครับ ก็เรียกว่าพาทัวร์ดีไหมก็ ไม่เรียกว่าพาทัวร์ดีกว่านะครับ เรียกว่าพามาดูว่าอัปเดต 11 เขาเพิ่มอะไรเข้ามาบ้างนะครับ โอเคเดี๋ยวเราก็ไปดูเลย โอเคนะครับ อัปเดต 11เขาก็เพิ่มที่หลักๆเลยนะ ก็มี ผลตื่นนะครับ ผลตื่นก็จะมีอยู่ 3 ผลนะตอนนี้ก็คือผลไฟผลน้ำแข็งแล้วก็ผลสั่นสะเทือนนะครับ ตอนนี้ก็ผมได้เวลตันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็คือเวล 1,300 นะครับ แล้วก็ได้เพิ่ม Blox Peach ได้เพิ่มค่าใหม่เข้ามาก็คือค่า point ที่เอาไปทำผลตื่นนะครับ แบบเหมือนผลไฟเนี่ย skill 1ใช้ 500 point skill 2ก็จะเป็นอันนี้นะครับ skill 2ก็ใช้ประมาณ 1,000 point skill 3 3,000 point skill 4 4,000 point skill 5 5,000 point นั่นเอง น่าจะประมาณนี้นะครับเรือจะ 4,000 point นี่ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะ โอเคนะวิธีไปตีบอสเพื่อเอา point หรือทำอะไรเดี๋ยวผมก็มาอธิบายอย่างนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะขอเข้าไปในห้องลับก่อนเพราะเขาได้เพิ่มของเข้ามานะครับ ก็คือ สีแดงฟ้าใช่ไหมฟ้าเขียวแล้วก็ฟ้า นะครับเอาฟ้าสิเออนี่แล้วประตูนี้ก็จะเปิดนะครับเป็นเข้ามาที่พังงาศาสตร์จะมีรออยู่ห้องรอนะครับ เขียวขึ้นไปเลย ขึ้นไปสิ นะครับขึ้นไปเลยนี่สับตีนแตก นะครับ นี่ข้างบนนี้ก็จะเป็นห้องคล้ายๆกับของห้องรอนะที่มาตีรอแต่อันนี้คือเราไปตี บอสนะครับ เป็นบอสที่ทำให้ผลที่มันต้องชนะก่อนถึงจะ ทำให้ผลตื่นได้เดี๋ยวผมจะอธิบายสั้นๆนะครับ ก็คือถ้าเราเลือกบอสไฟไปอารมณ์เหมือนแบบอ่ะสมมตินี่ผมเลือกบอสไฟไปใช่ไหม ผมเลือกบอสไฟไป มันก็จะขึ้นว่าไอ้ ไมโครชิปอะไรเนี่ย100,000 บาท ถ้าคนซื้อไปแล้วมึงจะรอ1 ชั่ว 2อะไรละ2 ชั่วโมงอะไรงี้นะครับ ก็คือ100,000 บาทสมมติผมกดซื้อไป อันนี้ผมซื้อไปแล้วครั้งหนึ่งนะนี่แบบ เราก็จะได้ไมโครชิปมานี่ผมต้องรออีก25 นาทีนะครับ แล้วพอได้ไมโครชิปมาครับ สามารถตีได้4 คนนะครับ ก็คือต้อง คนทนถือไมโครชิปก็อยู่นี่แล้วก็ที่เหลือ3 คนก็ยืนอยู่นี่แล้วก็คนที่ถือไมโครชิปก็กดไปนะครับ ก็จะไป warp ไปอีกโลกหนึ่งนะครับ warp ไปอีกโลกหนึ่งเลยนะครับ พวกนี้ก็เหมือนกันนะครับ ผลน้ำแข็งกับไอ้นี่นะครับ ก็จะเป็น wave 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 ให้เราสู้ไปเรื่อยๆนะครับ จน wave สุดท้ายมันจะให้เราสู้กับบอสที่เป็นผลที่ตื่นแล้วนะครับ ซึ่ง ยากอยู่พอตัวเลยนะครับ โอเคก็ นี่คือระบบคร่าวๆของผลตื่นนะครับ ต่อไปก็คือ point นะครับ point ตรงนี้ก็เก็บได้จากไหนบ้าง point ก็เก็บได้จากการชนะบอสพวกนั้นนะครับ ชนะบอสที่ทำให้ที่ผลตื่นนะมีบอสไฟ บอสน้ำแข็ง บอส บอสผลสั่นสะเทือนแล้วก็ การหมดเวลามันมีเวลาหมดเลยนะถ้าหมดเวลาก็จะให้มา300 point นะครับตีเจ้าทะเลได้250 point นะครับตีเจ้าทะเลได้ด้วยนะครับตีรอไม่ได้ point นะครับผมจะย้ำตอนนี้เลยว่าตีรอมันไม่สามารถจะ รอไม่สามารถ drop point ให้เราได้นะครับแต่ตีหนวดดำมันจะให้ point เรามา 1,000 กว่า point นะครับนะ นี่คือหลักการการหา point นะครับ สุดยอดผมค่อนข้างจะชอบมากเลยนะซีซั่นนี้ โอเคแล้วจุดนี้ผมจะพามาดูนะก็คือ แบบมีคนสงสัยว่าเอ้าถ้าเราตีหนวดดำเราจะได้ rare artifact ไหมอันนี้ก็ ไม่ได้นะครับตีหนวดดำไม่ได้มันจะไม่ได้ rare artifact นะครับแต่ถ้าเราจะตีหนวดดำเราต้องใช้ค่าอันนี้ 1,000 นะครับค่านี่ 1,000 เอามาแลกเป็น เอามาแลกเป็นชิปเพื่อไปตีรอนะครับ ว่าง่ายๆก็คือ rare artifact ในเกมนี้ ไม่มีอีกแล้วนะครับ ใช่ครับคนฟังไม่ผิดนะครับก็คือมันไม่มีอีกแล้วนะครับซึ่งก็ เป็นเรื่องที่ไม่น่าเสียใจนะเพราะ คือ มันดีซะด้วยซ้ำนะครับผมจะได้ไม่ต้องไปตีหนวดดำเพื่อมาตีรอคือเราสามารถซื้อไมโครชิปแล้วก็ไปตีรอได้เลยนะครับต่อไปเดี๋ยวเราไปดูห้องลับเลยนะครับผม save ไว้ที่คาเฟ่นะ เดี๋ยวเราไปดูที่คาเฟ่ก็จะมีห้องลับอยู่ห้องหนึ่งนะครับนี่ห้องลับก็จะอยู่ กล่องตรงนี้นะครับตรงนี้เลยนี่จะมีห้องลับอยู่ตรงนี้ก็ลงไปเลย ลงเข้ามาปุ๊บนี่ก็จะมีเขียนอันนี้ blah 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 ไปนะครับ แล้วก็เนี่ยเราเดินหันมาทางนี้นะครับเราก็จะเจอห้องเขียวๆนะครับ นี่ แล้วก็เข้ามาตรงนี้นะครับก็คือ เป็นเหมือนห้องที่แบบ ผลตื่นนะครับก็คือสามารถเลือก skill ผลตื่นได้ว่ามึงจะใช้ skill จะเอา skill นี้ไม่ไปเล่นไหมเอา skill นี้ไม่ไปเล่นไหมอะไรเงี้ยนะสมมติอ่ะผม skill หนึ่งอ่ะปกติจะยิงเป็น ผลไฟนะจะยิงเป็นกระสุนใช่ไหมแต่ผมเป็นหมัดอัคคีเห็นไหมเป็นหมัดอัคคีใช่ไหมโอเคแบบ สมมติอ่ะไอ้เหี้ยเบื่อว่ะ ก็แบบมาอันนี้เรากด skill Z ออกก็จะเป็นสีขาวอย่างนี้แล้วเราก็ปิดเปิดใหม่ มันก็จะเป็น fire bullet เหมือนเดิมเราก็สามารถยิงได้เหมือนเดิม นี่เป็นไง สุดยอดนะครับเราก็สามารถแบบเลือกได้ว่าเราจะใช้มันหรือไม่ใช้มันนะครับแต่ ก็น่าจะใช้อยู่แล้วครับเพราะอุตส่าห์เล่นมานะ โอเคก็ นี่คืออีกจุดหนึ่งนะครับ แล้วก็ ตรงรี stat กับรีเผาเนี่ยคือเขาจะเปลี่ยนไปตรงรี stat วัด อ๋อลืมไปคือรีเผาครับรีเผาก็ต้องใช้ค่านี้เหมือนกันนะครับประมาณ 3,000 หรือ 2,500 ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับแล้วก็ตรง นู่นนะครับตรงนู่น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 เลยนะครับ เดี๋ยวไป นี่ นี่ครับตรงจุดดี stat ก็จะอยู่ตรงนี้ใช่ไหม นี่จุดดี stat ก็อยู่นี้ครับไม่ต้องใช้ rare artifact แล้วครับใช้ค่า point ที่ผมบอกนี่แหละครับก็คือ การซื้อขายในเกมนี้ก็เปลี่ยนไปแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะครับก็คือไม่ต้องใช้ rare artifact แล้วในการมาทำอย่างนู้นทำอย่างนี้นะครับเรือแฟรงกี้ก็น่าจะเช่นกันนะครับ เรือแฟรงกี้ก็น่าจะเหมือนกันอยู่ เดี๋ยวลองบินขึ้นไปดูนะครับ ของมินี่รู้สึกว่าเขาจะ buff ให้มันดีกว่าเดิมนะก็คือวิ่งไวกว่าเดิมแล้วก็ stamina นี่มันหมดยากโคตรๆนะครับ แผ่นนี้ก็ทำมาให้ stamina หมดยากมากเลยนะ อยู่ไหนเอ่ยแฟรงกี้ โอเคนี่ครับ ถ้าเราจะแลกเรือแฟรงกี้อะไรงี้ก็ต้องแบบ ต้องใช้อะไรชิปไม่รู้เนี่ยอันนี้ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะ แต่ น่าจะต้องใช้ point แหละมั้ง นะครับก็ อัปเดต11ก็มี แค่นี้นะครับในณตอนนี้นะครับแต่อนาคตอาจจะมีเพิ่มเข้ามานะครับผลปีศาจอาจจะมีเพิ่มเข้ามาอาวุธอาจจะมีเพิ่มเข้ามาอะไรอย่างนี้นะครับก็คือ อาจจะแบบ มีมากกว่านี้ก็คือนี่คือจะเป็นระบบคร่าวๆที่เขาปล่อยออกมาให้เราเล่นนะครับแต่ เชื่อเลยว่าอนาคตต้องมีแน่ๆแต่ วันนี้ก็ นะ เขาเพิ่งอัปเดตมาเมื่อวานนี้เลยผมก็เขาว่าจะมาอัดได้เมื่อวานแต่ ไม่ว่างครับก็เลยมาอัดวันนี้เลยนะครับโอเคแล้วก็เดี๋ยวผมจะพาไปดู ตรงนี้นะครับจะอยู่ตรงนี้เลย นี่จะมี คนนี้นะครับก็คือสามารถปรับฮาคิได้อะสมมติแบบกด J เป็นฮาคิเต็มตัวใช่ไหม แบบเฮ้ยแบบไม่อยากใช้ฮาคิเต็มตัวก็มาตรงนี้นะครับจะมีให้เราเลือกขั้นฮาคิสมมติแบบอยากได้ฮาคิแค่ครึ่งแขนแล้วก็กด stack 0ไป เราก็จะได้ฮาคิแค่ครึ่งแขนมา เห็นไหม นี่คือเราจะได้แค่ฮาคิครึ่งแขนระบบใหม่นะครับระบบนี้จะบอกเลยว่าเป็นระบบใหม่กด E สามารถเปิดฮาคิเกตได้นะครับนี่คือกด E นะปกติเราต้องแบบ เอาต้องปล่อยเมาส์ไปกด K อะไรอย่างนี้แต่อันนี้ไม่ต้องครับกด E เพื่อ เปิดฮาคิเกต สุดยอด แล้วกด R กด R ก็โซเหมือนเดิมอันนี้กด T นะครับกด T ก็ ใช้พลังแฝงเหมือนผมใช้ผมวิ่งอยู่นะเห็นไหมแบบปกติต้องกดเลข5เพื่อใช้ไม่ต้องครับตอนนี้เรากด T เราก็ใช้ได้แล้วเห็นไหม นี่ระบบใหม่นะครับมาเข้าเรื่องฮาคิเราต่อเลยฮาคิจะมีอยู่6ระดับระดับ6ระดับนะครับ ฟังไม่ผิดครับก็คือ6ระดับก็คือระดับที่0 1 2แล้วก็3 4แล้วก็5นะครับก็คือจะดีเรียงเลยก็คือเนี่ย step ที่1ก็จะเป็นอย่างนี้เต็มแขนนะครับแล้วก็อันที่2ก็จะเป็นอย่างนี้ นี่ที่2ก็เป็นแขนแล้วก็ตัวนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราดูที่3ที่3ก็จะเป็นอย่างนี้ ที่3ก็จะขึ้นหัว นี่ก็จะเป็นอย่างนี้เลยจะขึ้นหัว แล้วก็ระดับที่4 ระดับที่4ระดับที่4ระดับที่4นี่ไง ระดับที่4ก็ ครึ่งขานะครับระดับที่5ก็เต็มตัวแน่นอนนะครับนี่แต่ ส่วนตัวผมจะใช้ระดับที่5นะครับระดับที่5ก็เต็มตัวเลยนี่ อย่างนี้เลย นะ ถือว่าเป็นระบบที่ค่อนข้างจะดีเลยสามารถแบบ ไม่อยากให้ผู้เล่นใหม่ไปทดสอบสังคมอะไรพวกนี้ก็ได้นะ เท่านี้ครับก็คือเป็นอัปเดต11ที่ อัพมานิดนึงคือยังไม่เพิ่มเกาะใหม่เข้ามายังไม่เพิ่มผลใหม่เข้ามาผลที่มีอยู่ตอนนี้ก็มีอยู่ นี่ครับก็เนี่ยมีดีสุดก็คือโอเปะนะครับตอนนี้ก็คือโอเปะนี่คือดีที่สุด นะครับก็ เป็นเรื่องที่ไม่น่าเศร้าแต่ ส่วนตัวผมแล้วผมก็รอเหมือนกันสำหรับอัปเดต11ที่ปล่อยมา หรือ อาจจะเป็นอัปเดต12เลยก็ได้นะที่ปล่อยผลที่ปล่อยไอ้นู่นไอ้นี่มาแล้วก็ในอัปเดตนี้เขาได้ทำการ remodel ดาบยูรูด้วยนะครับแล้วก็ ทำให้ ไอ้ game pass หาผลปีศาจเนี่ยก็คือ ทุเรศกว่าเดิมนะต้องใช้คำว่าทุเรศกว่าเดิมก็คือ ปกติเขาจะบอกว่าแบบผลปีศาจมันอยู่ตรงนี้นะเขาจะแจ้งเตือนขึ้นมาแล้วจะบอกได้ว่าแบบอีกกี่เมตรมึงจะถึงผลปีศาจอะไรเงี้ยแต่อันนี้ก็คือเขาจะแจ้งเตือนขึ้นมาเฉยๆนะครับก็จะแบบจะไม่บอกอะไรเลยว่าผลปีศาจอยู่ตรงไหน คือจะแค่บอกว่าแบบ เนี่ยมันเกิดอยู่ตรงนี้นะมึงไปหาเอาเองอะไรงี้นะครับก็คือ คลิปนี้จะไม่ขอรีวิวผลตื่นก่อนแล้วกันเพราะตอนนี้คือ skill ผมมีไม่ครบก็คือ ผลไฟเนี่ยผมขาดอีก3 skill เดี๋ยวขออนุญาตไปฟาร์มก่อนแล้วกันนะครับใคร เดี๋ยวถ้ามีผลไหนที่ผมทำสำเร็จเดี๋ยวผมค่อยเอามารีวิวแล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ไว้แค่นี้ก่อนใครอยากเล่นแบบนี้เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ข้างล่างแล้วกันนะครับอย่าลืมกดจะได้กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับคลิปหน้าผมไม่แน่ใจว่าจะมีคลิปอะไรแต่ รอไปนะ Blox Fruits อัปเดต11ก็ ไม่จบแค่นี้แน่ๆหรืออาจจะจบแค่นี้ก็ไม่รู้ก็ต้อง รอไปนะครับก็ skill นี่ถือว่าเท่มากเลยนะก็สำหรับคลิปนี้ไว้แค่นี้ก่อนนะครับไว้แค่นี้ก็ ช่วงนี้ก็นะเปิดเรียนก็ นั่นแหละผมก็ติดเรียนด้วยก็อาจจะไม่ได้มาอัดคลิปทีๆนะครับก็ปกติก็ไม่ได้อัดทีแล้วเพราะ ไม่มีคอนเทนต์จะอัดก็คือ บาง map ก็อัดบาง map ก็ไม่อัดนะก็คือ ผมพยายามหา map ที่มันน่าจะอัดนะครับโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ ไม่พูดทำเพลงก็จบคลิปกันเลยดีกว่านะครับสำหรับคลิปนี้ไว้แค่นี้ก่อนนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ ไว้แค่นี้ก่อนครับบ๊ายบาย